เสียงเฮที่สะท้านไปทั่วสนามกีฬาแห่งชาติทาชเคนต์ในค่ำคืนนั้นกลายเป็นภาพจำของชาวไทยทั้งประเทศ เมื่อธงไตรรงค์ค่อยๆถูกชูขึ้นสูงสุดบนเสาธงกลางท่ามกลางสายตาของนักกีฬาทั่วเอเชีย เสียงเพลงชาติไทยบรรเลงกึกก้อง ขณะที่ทีมเทคบอลเยาวชนไทยยืนเรียงแถวด้วยน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ศึกเอเชียนยูธเกม 2025 กลายเป็นเวทีที่เปิดตำนานบทใหม่ของวงการเทคบอลไทย เมื่อพวกเขากวาดเรียบ 4 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน แม้แต่เจ้าภาพเองยังต้องยกนิ้วให้กับพลังใจของเด็กไทยที่แสดงให้เห็นว่า ความมุ่งมั่นความมีวินัยและหัวใจนักสู้สามารถพลิกเกมได้ทุกเมื่อ ในช่วงต้นการแข่งขันทีมเทคบอลไทยไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวเต็ง เพราะหลายชาติอย่างเกาหลีใต้อิหร่านและญี่ปุ่นต่างส่งนักกีฬาที่มีประสบการณ์จากลีกอาชีพเข้าร่วม แต่สิ่งที่ทีมไทยมีเหนือกว่าคือ หัวใจ และทีมเวิร์กที่หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้คือการฝึกซ้อมอย่างหนักตลอด 10 เดือนเต็มในศูนย์ฝึกที่จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้การดูแลของโค้ชอภิรักษ์จันทรา อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่หันมาอุทิศตนให้กับการพัฒนาเทคบอลเยาวชน โค้ชอภิรักษ์เคยกล่าวในบทสัมภาษณ์ก่อนเดินทางว่า เรารู้ว่าเราอาจไม่ได้มีร่างกายใหญ่ที่สุด แต่เราเชื่อว่าความแม่นยำความเร็วและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้จะทำให้เราไปได้ไกลลกว่าที่ใครคิด คำพูดนั้นไม่ใช่แค่คำให้สัมภาษณ์ แต่มันคือปรัชญาที่ทีมนี้ยึดถือในทุกการฝึกซ้อม ทุกหยดเหงื่อที่ตกบนสนามจำลองทุกเช้าที่เด็กๆต้องลุกขึ้นซ้อมตั้งแต่ตี 5เพื่อปรับสเต็ปการหมุนตัวและ control บอลให้แม่นยำระดับเซนติเมตร ล้วนสะท้อนถึงความตั้งใจจริงที่พวกเขามีต่อธงชาติไทย วันแรกขององค์การแข่งขันเริ่มต้นด้วยรายการชายเดี่ยว ซึ่งเป็นเวทีที่ธนกฤตสิริโชค ดาวรุ่งวัย 17 ปีจากเชียงใหม่สร้างความตะลึงให้ทั้งสนามธนกฤตเป็นนักเทคบอลที่ขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมบอลกลางอากาศอย่างเหลือเชื่อ เขาเคยเล่นฟุตบอลมาก่อนแต่เลือกหันมาจับเทคบอลเพราะชอบความท้าทายที่ต้องใช้สมาธิสูง ในรอบชิงชนะเลิศเขาต้องเจอกับคู่แข่งจากเกาหลีใต้ที่มีดีกรีแชมป์เยาวชนเอเชียเมื่อปีก่อน เกมดำเนินไปอย่างดุเดือดทุกลูกที่ธนกฤตเตะออกจากเท้านั้นเหมือนมีเวทมนต์ เสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆดังสนั่นในสนามก่อนที่เขาจะปิดแมตช์ด้วยสกอร์ 2-1 เซตส่งธงชาติไทยขึ้นสู่โพเดียมเหรียญทองแรก แต่ความมันยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เพราะในประเภทหญิงเดี่ยว มินตราภูวเสถียรวัย 16 ปีจากสุพรรณบุรีก็สร้างเรื่องราวไม่ต่างกันเธอเริ่มต้นเส้นทางในฐานะนักฟุตซอลหญิงโรงเรียนกีฬา และเพิ่งเปลี่ยนสายมาเล่นเทคบอลได้เพียงปีเดียว ทว่าความมุ่งมั่นของเธอทำให้ทีมโค้ชต้องยกนิ้วให้ มินตรามีเทคนิคการอ่านเกมที่เฉียบคมและการ control ลูกบอลที่แม่นยำราวกับเครื่องจักร ในรอบรองชนะเลิศเธอเอาชนะนักกีฬาจากญี่ปุ่นได้ด้วยสกอร์ที่สูสี 2-1 ก่อนจะเข้าชิงกับตัวเต็งจากอิหร่าน เกมนั้นกลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือ เพราะมินตราโชว์ความนิ่งเกินวัย รับลูกยากได้ทุกจังหวะและจบด้วยการปิดแมตช์สุดดราม่าที่คะแนน 12-11 ในเซตสุดท้ายทำให้เธอกลายเป็น ราชินีเทคบอลเยาวชนแห่งเอเชีย คนใหม่ ในประเภททีมผสมไทยส่งคู่ ธนกฤตมินตรา ลงสนามร่วมกันเป็นครั้งแรกเสียงเชียร์ดังสนั่นตั้งแต่ต้นเกม การประสานงานของทั้งคู่ทำให้แฟนกีฬาเอเชียต้องทึ่ง พวกเขาเหมือนอ่านใจกันออกทุกจังหวะ บอลลอยข้ามโต๊ะไปมาด้วยความเร็วระดับสายตาแทบไม่ทัน จนในที่สุดทีมไทยสามารถเก็บชัยชนะเหนือเจ้าภาพอุซเบกิสถานได้อย่างขาดลอย 2-0 เซตเหรียญทองที่ 3 ตกเป็นของไทยท่ามกลางเสียงเฮที่กึกก้องที่สุดในค่ำวันนั้น แต่ความตื่นเต้นยังไม่จบในประเภทชายคู่ทีมไทยต้องเจอกับศึกหนักที่สุดในทัวร์นาเมนต์ เมื่อคู่แข่งจากอิหร่านที่มีส่วนสูงเฉลี่ยกว่า 190 เซนติเมตร และพลังเตะสุดโหดถูกมองว่าไม่มีใครล้มได้ โค้ชอภิรักษ์เลือกส่งคู่ดาวรุ่ง ปิยวัฒน์ศรีวิชัย และสุภกรแซ่ลี ลงสนามเกมเริ่มขึ้นอย่างตึงเครียดทีมไทยใช้กลยุทธ์การเคลื่อนไหวเร็วและการเล่นบอลสั้นเพื่อลดความได้เปรียบทางกายภาพของคู่แข่ง ทั้งสองฝ่ายสู้กันแต้มต่อแต้มจนถึงเซตสุดท้ายที่คะแนนเสมอกัน 10-10 ก่อนที่สุภกรจะโชว์ลูกแบ็คฮีลกระแทกโค้ง ที่แม่นยำราวจับวางบอลพุ่งข้ามโต๊ะเฉียดขอบเพียงไม่กี่เซนติเมตรแต่พอให้แต้มขาด ทีมไทยชนะไปอย่างสุดระทึกเสียงเฮดังจนกลบเสียงนกหวีดสุดท้าย เหรียญทองที่ 4 ถูกคว้าอย่างงดงาม ส่วนเหรียญเงินเดียวของทีมไทยมาจากประเภทหญิงคู่ ภัทราวดีโกไสย
และพิมพ์ชนก
สารคาม ที่ต่อสู้เต็มที่กับคู่แข่งจากเกาหลีใต้ แม้จะพลาดในช่วงท้ายเกมเพียงเล็กน้อย แต่พวกเธอก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมทั่วเอเชียว่าเป็น ทีมที่มีพลังใจสูงสุด เพราะเล่นด้วยรอยยิ้มแม้ในจังหวะกดดัน ความพ่ายแพ้ของพวกเธอไม่ได้ทำให้คนไทยผิดหวัง กลับยิ่งเพิ่มความภาคภูมิใจเพราะทั้งคู่ยังอยู่ในวัยเพียง 15 ปีและมีอนาคตอีกยาวไกลในวงการเทคบอลโลก หลังจากจบการแข่งขันทั้ง 5 รายการทีมไทยขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของตารางเทคบอลในเอเชียนยูทเกมครั้งนี้เหนือชาติยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นและอิหร่าน สมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยออกแถลงการณ์ขอบคุณรัฐบาล กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและทุกภาคส่วนที่สนับสนุนพร้อมประกาศตั้งศูนย์เทคบอลเยาวชนถาวรเพื่อพัฒนาเด็กไทยสู่ระดับโลก ขณะที่สื่อจากต่างประเทศพาดหัวข่าวในหลายภาษา เช่น Thailand Teqball Miracle และ Tiny Nation Big Dream บรรยากาศหลังจบเกมอบอวลไปด้วยความสุข เด็กๆทีมชาติไทยนั่งล้อมวงร้องเพลงชาติอีกครั้งโดยไม่มีดนตรีประกอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเสียงสะอื้นและคำพูดที่ว่าเราทำได้แล้ว แฟนๆไทยในสนามจำนวนกว่า100 คนที่เดินทางมาจากหลายประเทศต่างโบกธงชาติพร้อมตะโกนชื่อของนักกีฬาแต่ละคนไม่หยุด ความรู้สึกในขณะนั้นไม่ใช่แค่ชัยชนะของกีฬาเทคบอล แต่คือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเด็กไทยก็มีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลก เมื่อกลับถึงไทยสนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกแฟนกีฬาหลายพันคนมารอต้อนรับพร้อมดอกไม้และเสียงปรบมือไม่ขาดสาย เด็กๆทีมเทคบอลไทยต่างตะลึงกับการต้อนรับที่อบอุ่น บางคนถึงกับน้ำตาไหลเมื่อเห็นป้ายผ้าขนาดใหญ่ที่เขียนว่าฮีโร่เทคบอลเยาวชนไทย ภาพเหล่านี้ถูกแชร์ทั่วโซเชียลภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคบอลไทยกวาด4 ทอง 1 เงินขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศภายในเวลาไม่ถึง 30 นาที หลายคนอาจมองว่านี่คือแค่ชัยชนะในกีฬาชนิดใหม่ แต่สำหรับทีมเทคบอลไทยนี่คือการประกาศตัวตนของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ยอมจำกัดตัวเองอยู่ในกรอบเดิมๆเด็กไทยรุ่นนี้ไม่ได้เพียงเล่นกีฬาเพื่อเหรียญรางวัล แต่พวกเขากำลังสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนทั่วประเทศรู้ว่า ถ้ามีฝันและความพยายามไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ โค้ชอภิรักษ์ให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายว่า นี่ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่เวทีโลก เราอยากให้เทคบอลเป็นกีฬาที่เด็กไทยทุกคนเข้าถึงได้ และอยากเห็นธงชาติไทยโบกสะบัดในระดับโลกอีกครั้ง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาโรงเรียนกีฬาและศูนย์เยาวชนทั่วประเทศเริ่มเปิดหลักสูตรเทคบอลมากขึ้น เด็กๆหลายคนเริ่มฝึกเล่นจากโต๊ะเล็กๆที่สร้างขึ้นเองในชุมชนเสียงหัวเราะเสียงเตะบอลสะท้อนกลับจากผนังกลายเป็นสัญญาณของความหวังใหม่ เทคบอลไม่ใช่แค่กีฬาอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความฝัน ความสามัคคีและพลังของคนรุ่นใหม่ที่เชื่อในคำว่า สู้เพื่อชาติ และเมื่อย้อนกลับไปในคืนนั้นที่ทาชเคนต์แสงไฟจากเสาธงกลางยังคงส่องประกายอยู่ในความทรงจำของทุกคน มันไม่ใช่แค่แสงไฟของพิธีมอบเหรียญ แต่มันคือแสงแห่งศรัทธาที่จะส่องทางให้วงการเทคบอลไทยเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและภาคภูมิ